สวัสดีครับ บ่าวทอสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางมาวัดปูสี่สิบครับพี่น้องนะครับเนาะ นำรายชื่อ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่อง
คันไร
ครับเพิ่นฝากมาเปิดดวงน้ำปูนะพี่น้อง ครับแล้วก็มาเบิ่งน้ำกันครับว่าชุดล่างนะครับปูจะจับคู่ให้ชุดใดนะครับเนาะปูปักหลักให้แต่หลักสิบมานะพี่น้องเนาะครับสี่หลักสิบล่าง นะครับผมบนชุดบนปูเพิ่นจับให้แล้วจับคู่ให้แล้วพี่น้องนะครับผม กับมือนี้ก็นำลายซื้อนะครับเนาะ
ที่ไรเลย
ครับมาเปิดดวงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อพี่น้องนะครับเนาะ
สี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
นี่ครับผม ก็จะได้เปิดดวงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม รอปูก่อนครับพี่น้องครับ
สี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
ครับเพิ่นก็รอนะครับเนาะมาเปิดดวงน้ำปู
ขั้นจังปล่อยขั้นปล่อยไป
อ่า จังไดพ่อฟันตัวใดคือว่าซีออนคือให้ซีอยู่ที่แรก
บอน
บ่ออนติ
บล่างเห็นไหม ล่างบอน
<laughs> ล่างบ่ออน
เออ
คนอ่อนมาสั่น <laughs> ซับอ่อน
อ่อนคนอ่อนสับอ่อน บนบน
คนเลยอ่อนวะโอ้ของบริษัทคุณแน่นเด้
โอ้ยว่างัน
งวดที่แล้วสิบเก้าตรงๆเลย
อาญาได้ว่างัน
แล้วก็หาหกหกหาล่างล่างก็ให้หากับหกหลักสิบ
<laughs> ว่าเขาเขาที่เขา อ่า หากับหกหลักสิบออกน้ำกัน
อ่าเอานะครับเนาะเพิ่นก็มา
งวดนี้ก็ว่าเขาแล้วฝันดีเราซื้อเรา
มาเปิดดวงน้ำปูพี่น้อง เอฟ ซี มาเปิดดวงน้ำปู
ไล่ จะไปเน้น สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
<laughs> เอางวดนี้เน้นตัวใดว่าล่าง
สี่สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้า
สี่หนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าหลักสี่เลย
หลักสี่เลยหลักสิบพร้อม
บนของปูเดี๋ยวพ่อผมขอใบหนึ่งของปูมาเบิ่งเนี่ย
เออบน
อ่ะนี่ชุดบนเด้อพี่น้องเด้อปูให้ชุดบนแล้ว
บนกับ
นะครับชุดล่างปูบอกให้สี่มา สี่หลักสิบมาตัวเดียวอันนี้ชุดบนปูปล่อยแล้วครับท่านผู้ชมครับ เก้าหลักสิบบนเก้าสามเก้าสี่เก้าหกเนาะพี่น้องเนาะครับ อ่ากำลังรอปูอยู่ครับพี่น้องครับนี่แหละครับผมเพิ่นก็มารอปู น้ำกัน
บอดีมันมี
เออออกน้ำกันตัวเพิ่นจะเออ เอาพ่อเติมปู ครับผม เอานะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวรอก่อนครับผมอึ๊บโอ้ย
บ่ต้องกลับ เก้าแล้วเก้าเก้าสามบ่ต้องกลับบน
นะพี่น้อง อ่า
เก้าสามบ่ต้องกลับ
อ่านี่ครับ รายชื่อ
สองสองก็มีอยู่จักงวดก้อน
นะครับผม ครับผม
เลขกัน หลักสิบได้
มาเปิดดวงให้ เอฟ ซี นะพี่น้องเนาะ ครับผมนี่เด
ว่าได้ได้สาม้
อ
หกบ่เฮ็ดบ่เอา
ครับยกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อครับไล่ซื้อตามนี้นะครับเนาะ เจ๊ใหญ่ จากตลาดไทยนะครับเนาะเจ๊อังคณา ละครชัยนะพี่น้องเนาะ
เก้าสามเก้าซุ่มนี่บ่ได้รับดอกเลขแต่ว่าตัวนี้กลับเพราะว่ามันมันดับแล้ว
ครับผมรอปูก่อนครับ
มันบ่น่า
เอาผ้ามาเบิง ชุดล่าง
สูตรเก้าเจ็ดก็สิว่าเนาะ งวดก่อนมันได้หนึ่งหนึ่งเก้าตัวเดียว
อืม
งวดนี้มันได้เจ็ดตัวเดียว
อืม
เขาสูงวดเด้นี่หน่วย
นี่
หน่วย หน่วยหน่วยบนเขาสูงวดเลยยี่สิบสอง
อ่า พูดนะครับ พอสักกำลังคำนวณให้สดๆนะครับเนาะให้ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ก็นั่งฟังตั้งตา
สีแมนบอมันคือตัวเดียวครับแท้แต่
บนฟันตัวได้แล้วพ่อ
ฟันเก้าสามกับเก้าหก
ฟันเก้าสามกับเก้าหกโอ้ตรงกับปูตัวนี้พี่น้อง อันนี้ลัก
โอ้บ่แมนฟันเก้าสามกับเก้าเจ็ดลืมโอ้ย
ครับโอ้เก้าสามกับเก้าเจ็ดของบอสักเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
อันนี้ของปู
เก้าเจ็ดนี่มันมันได้ว่างั้นหนึ่งหนึ่งเก้าตัวเดียว
อันนี้
ยังภาษา
อ่า
จะโม่แล้วจะโม่แล้วเศร้าเศร้าเศร้า
บ่มันได้เก้าหนึ่งตัวเดียวว่างั้น
เออ เก้าสามกับเก้าเจ็ดเลยเนาะพ่อเนาะบน
เออเก้าสามกับเก้าเจ็ด
เก้าสามกับเก้าเจ็ด
บ่ได้บ่ได้กลับพร้อม
ครับผม อ่า
ภาษาโม่หรือภาษา
บนบนบนล้วนล้วนบนยาครับผมเนาะ
เอาท่านผู้ชมครับนำลายซื้อ เอฟ ซี ให้ปูเปิดดวงให้เด้อพี่น้องเด้อยกมือสาธุเอาครับผม ครับ
เดี๋ยวครับที่หลังกันเลยตัวนี้ครับผม วันนี้จะปล่อยล่างกับปูเนี่ย
เน้นล่าง
ล่าง หลักสิบล่างสี่เม็ดเดียวครับผมเนาะ
จับคู่ล่าง
ยังไม่จับคู่ให้ครับผมจะจับคู่ให้มือนี้ครับผมเนาะ หลักสิบบนเก้า
หลักสิบบน หลักสิบบน
ครับผม
ถ้าเราเอาตัว ตัวนี้
ครับ
สี่กับหกนี่
ครับ
มันจะเป็นงวดที่ สี่สิบสอง
สี่สิบสองงวด
หลักสิบมันเด้
หลักสิบ
ครับ
ยังไม่หลุด สี่สิบสองงวด
ครับ
บ้านเขาจะเอาหลักหน่วยเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดยังไม่หลุดด้วยกันแต่ว่า
หลักหน่วย
เขาจะหลุดอันนั้นไป
หลักหน่วยล่างกับปู
หลักหน่วยล่าง
เจ็ดกับแปด
วิ่งล่างเขาเอาวิ่งล่างมาใส่ ปกติมันออกได้ทั้งสิบทั้งหน่วย
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเขามาใส่จับใส่หลักสิบเพราะว่ามันบ่ซ้อนกันนะ
หลักสิบ ครับ
อาจจะไม่โศก ถ้าบ่หลุดถูกแน่นอน
ครับผมเนาะปูวาครับผม ถ้าไม่หลุดเข้าแน่นอนครับงวดนี้ครับ
อันนี้เขาเน้นเน้นหลักสิบได้นะ
ครับผม สี่หลักสิบล่างเดินดีมากครับผมเนาะ
ยังไม่หลุด มันหัวแต่ได้สี่สิบสองงวดงวดนี้เป็นงวดที่สี่สิบสาม
หลักสิบล่างเดปู
แม่นหลักสิบล่าง
อ๋อครับผม
ตัวนี้ตัวนี้มันจะยี่สิบกว่างวด
หลักสิบล่างครับ หลักหน่วย
วิ่งล่าง
วิ่งล่าง
วิ่งล่างสองตัวมาล่างนะ
ครับ
สองตัวมาล่าง
แม่นสองตัวมาตัวล่าง
ครับผม
จะเป็น
ปูจับคู่ให้แหละท่านผู้ชม
สี่เจ็ด
สี่แปดครับผม
สี่เจ็ด สี่แปดผู้พันในเขียนอ่านก่อนเหรอ
ไป ผมวงกลม
ไอ
วงกลมวงกลม
้ ถือแล้วปูบ่เนี่ย
สี่แปด
ถือแท้
เอาวงกลม
ถือแท้
ๆทีละสี่แปด ถือแค่งวดนี้
เจ็ดสี่แปด
ครับผม
เน้นเด้
เน้นเลยว่าปู
เขาเน้นให้
เน้นสี่แปดครับผมเนาะ
เน้นสี่แปด ส่วนส่วนนี้ก็จะเน้นให้กัน
ครับผมปู
อ้าวชุดบน
ชุดบนจะเน้น
เก้าสามนั่น
สาม
เก้าสาม
มันนี่อย่าลืมว่า เก้าเจ็ดตัวเดียวนี่
เก้าเจ็ด
เอาครับ
เก้าเจ็ดตัวเดียวนี่เป็นงวดที่สี่สิบสามแล้วยังบหลุด
โอ้เก้าเจ็ด
อ
อ๋อครับผืม
ตัวเดียว
ม
บน
เก้าเจ็ดเพิ่มเติมเม็ดหนึ่งครับผมเนาะ
อันนี้ อันนี้เขาว่าเขาว่ามันเดินยาวมันเข้ามาแล้วสี่สิบสองงวด
ครับผม ครับ
ครับ
งวดนี้จะได้เก้าเจ็ดเม็ดเดียว
เก้าเจ็ดเม็ดเดียว
แมนพิจารณา
ครับโอ้ท่านผู้ชม
อืม
ครับผม
ปูบอกว่าถ้าเม็ดเดียวเก้าเจ็ดชุดบนครับผม
นี่ครับผม
มันได้คู่เดียวงวดนี้ หลักสิบได้เก้าหลักหน่วยได้เจ็ด
ครับ
ครับผมปู
งวดที่สี่สิบสาม
โอ้
แต่ว่ายันมันบ่เดินต่อนะเขาเลยบอกกล้าว่างเขาเลยว่างตามปกติของมัน
ครับผม อ๋อ ครับผมปู นี่ครับ บนหลักสิบครับผมเนาะเก้าครับผม เก้าสามเก้าสี่เก้าหก วงกลมที่เก้าสามครับแต่ว่าเก้าเจ็ดครับผมเนาะ เม็ดเดียวปูวาครับผม
ปากโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายครับผม
โค้งสุดท้ายบ่ปู เจ็ดนี่คือหลักหน่วยเล่นบ่ปู
นั่น
อืม
เจ็ดหลักหน่วยงวดที่สี่สิบสาม
ครับ
เก้าหลักสิบงวดที่สี่สิบสามเหมือนกัน
ครับผมปู
มันมันจะได้ย่างละโตนะ
ครับ
แต่ว่าเขายานมันหลุดยานหลักหน่วยมันหลุดจังซี่นะ
ครับ
เลขแปด
ขนาด
นี่ครับผมเนาะ
เดินยาวๆกับเสียวใดคือกัน
ครับ
นี่แค่หกคู่ครับผมเนาะบนล่างหกคู่ครับผมแต่ว่าแยกบนแยกล่างครับผมเนาะผมว่าเหรียญบนล่างจะดีกว่าปะปู หกคู่เอง
แล้วแล้วแต่สิพิจารณา
ครับผม
ครับปูปู ล่างนี่หลักหน่วยนี่หนึ่งบ่มีในสูตรปูป่ะครับ
เลขวิ่งมันเจ็ดกับแปด
เจ็ดกับแปดเอ้า
ครับ
แมน
ปูคือ
อันนั้นหลักสิบเขาฟันเขา
อันนี้ ลักสิบ
หลักสิบสี่กับ
ฟันหลักสิบเขาลูดหลักสิบสี่ตัวเดียว
สี่ตัวเดียว
โอ้ครับสี่หนึ่งก็มีโอกาสได้มาปู
มันเขาถ้าเจ็ดกับแปดมาจับ
เอาแค่เจ็ดกับแปด
อ๋อสี่กับแปด ปักหลักหน่วยปะปู
แต่
ปักหลักหน่วย
ครับแต่ว่าในสูตรปูหนึ่งบ่มีในหลักหน่วย
ปักหลักหน่วยครับผม
มันมาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยแต่ว่าหลักสิบเขามีแล้วนะ
อ๋อครับปู
ครับผมปู
คืองวดที่ผ่านมาคือกัน
ครับ
เขาเขามีหกหกหลักหน่วยแล้ว
หลักหน่วยผมมีหนึ่งเลยบ่ครับ
บ่มีหนึ่งเลยบ่ปูบ่ติดหนึ่งบ่ครับสูตรปู
กันอยากให้มันมีหนึ่งเขาก็รูดหลักสิบ
รูดหลักสิบ
สี่ศูนย์ถึงสี่เก้ามีหนึ่งแน่นอน
ก็จะมีหนึ่งเลย อ่า
สี่หนึ่งดังมากครับผมเนาะ
เออ ครับ
สี่หนึ่งดังมาก
เขาเขาหลีกเลขดังไป
ก็เลยถามให้ เอฟซีพี่น้อง
ครับผม เพราะว่าวันเลือกตั้งครับผมเนาะ
สี่หนึ่งมันก็มีแต่ว่าเขาบ่จับนะเขาเขาจับเอา
ครับ อ๋อ
สี่นี่คือหลักสิบหลักสิบหลักสิบล่างสี่
หลักสิบ
ครับ
เม็ดเดียว
ครับผม
ถามมีหนึ่งคือหลุดหลักสี่หลักสิบเล่นมาปู
แม่นก็มีหนึ่งเขาก็รูดเอา
ครับผม
สี่หนึ่งสี่สองหอดสี่เก้า
ครับผม
แต่ว่าเขามาเน้นให้แค่สองคู่นะ
เน้นแค่สี่เจ็ดสี่แปดครับผมเนาะ
เน้นเน้น
เน้นสองคู่ครับผม วงกลมที่สี่แปดปู
แม่น
ครับผมก็วงกลมสี่แปดปู
งวดที่เรากันเขาวงกลมอีหลีมันจะเป็น หกห้า
ครับ
หกห้า
แม่นแต่ว่าเขาบอวงกลมเพราะว่าเขามาเน้น ที่แรกมันก็มี ที่แรกนี่มันก็มีห้าหกมันมา
ครับผมปู
ครับอยู่ในชุด
ออกเฉพาะในวงกลมคนคนคนฟังดีๆจะรู้จัก ออกแต่เฉพาะในวงกลมมันมานี่
ครับ
เขาเอาห้าหก ห้าแปด
ครับผม
ห้าหกห้าแปด แล้วก็หกหกหกแปดมันมา
ครับ
เขาก็เลยที่แรกเขาเน้นหากับหกหลักสิบล่าง
ครับผมปูหลักสิบลาง
เขามาฟันหกเม็ดเดียวนี่เด้
ครับผม
เขาก็หกหกหกแปดแล้วก็
ห้าหก
ห้าหกจะเป็นหกห้า
ครับผมเพราะว่าหกเป็นเดียว
เห็นไหม ตัวนี้จังบ่เอานี่มันบ่มีหก มันห้าแปดมันจะมีอยู่สามคู่นะ
อ๋อ ครับผม ครับผม
สามคู่ตรง จังซี่นะ ก็เขาเน้นหกมันก็จะเป็น หกห้าจังซี่นะ
ครับ
หกห้ามา จะกลับมา ออกแต่เฉพาะในวงกลม
ครับ ออกเฉพาะในวงกลมนะปู
แมน
โอ้งวันนี้
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ สี่เจ็ดกับสี่แปดนี่คือตัวในวงกลมเลยนะ
แปด
ตัวในวงกลม
ครับผมปู
นี่แหละ
สี่เจ็ดสี่แปดเอาครับผมเนาะ
มันมีอยู่สองคู่
เอาไปหาสี่ครับผมเนาะสี่แปดวันนี้มักอยู่ครับผม
แคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับ
มักกะจัดขัดกะพัน
สิบบนเก้าเด้อพี่น้องเด้
เป็น
อ
ค่ะปู่
แนวทางกันเสียได้นี่เด้อ
ครับ
ครับผมปู
แต่ว่ามันเดินได้ดีดอก
ค่ะ
เอา
แล้วปูถามเนี่ยครับผมหลักสิบลางขึ้นเลยตัวเดียววันนี้ครับ
หลักสิบล่างมันได้ตัวเดียว
ครับ
งวดที่แล้วมันได้ห้ากับหก
ห้ากับหก ครับ
เขาเน้นที่หก
เน้นที่หก ครับผม
เอาครับท่านผู้ชมครับปูวงกลมให้แล้วนะครับเนาะชุดบนครับหลักสิบเก้านะครับ เก้าสาม
เขาสิเอา
เก้าสี่เก้าหกนะครับเนาะปูว่าอีกสูตรหนึ่งนะครับพี่น้อง เจ็ดหลักหน่วยนะครับเนาะเม็ดเดียวครับ
สามหลัก
เก้าเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อครับชุดล่างสี่หลักสิบครับผม ครับสี่เจ็ดสี่แปด ปูวงกลมที่ สี่แปดพี่น้องครับแต่ว่าสองตัวนี้เป็นตัวที่วงกลมแล้วครับสี่เจ็ดกับสี่แปดชุดล่าง ครับท่านผู้ชมครับเอานะครับเนาะครับปูเน้นให้แล้ววงให้แล้วทั้งบนและล่างนะครับเนาะฟังดีๆครับชุดบนนี่ปู เน้นย้ำให้ที่เก้าเจ็ดพี่น้องแล้วก็ตัววงอีกตัวหนึ่งเก้าสามนะครับเนาะครับ เก้าสี่เก้าหกก็จะเป็นตัวร่องนะพี่น้องเด้อล่างสี่เจ็ดสี่แปด สี่หลักสิบครับผมปูว่าสองตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่วงกลมให้แล้วนะพี่น้องครับวงกลมที่สี่แปด เอาครับพี่น้องครับขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องเด้อครับผมขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนนะครับเนาะพอกันคลิปหน้าครับแอดมินมาเถาสวัสดีครับ